ที่นี่ถือว่าเป็นบ้านทาวน์โฮมย่านพุทธบูชาที่จัดสรรพื้นที่มาได้ลงตัวมากเลยครับ ที่โครงการบ้านพิศาลเลียบวงแหวนพุทธบูชา สามสิบหก ทาวน์โฮมหน้ากว้าง ห้า เมตร สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสี่สิบจุดสามห้า ตารางเมตร ที่ทำมาได้ลงตัวตั้งแต่ห้องนั่งเล่น มุมโซฟา มุมดูทีวีที่กว้างมากๆโดยจะมีพื้นที่เชื่อมต่อกันไปถึงมุมทานข้าวแล้วก็มุมครัว ที่สามารถ built-in ครัวเป็นรูปตัว L ได้แบบนี้ เหมาะสำหรับคนชอบทำอาหารข้างๆเป็นห้องน้ำที่มาพร้อมกับประตูเข้าออกสองทางภายในห้องมีสุขภัณฑ์มาให้ครบ
ข้าง ภาย
ไปต่อที่ชั้น สอง กันครับ น่าสนใจตรงที่พอขึ้นมาแล้วจะเจอกับมุมอเนกประสงค์มุมนี้ใช้ประโยชน์ได้จริงทำเป็นมุมนั่งเล่นได้เลยนะ
มุม
ห้องนอนใหญ่อยู่ติดกับระเบียงหน้าบ้าน ชอบห้องนี้ตรงที่วางเตียง หก ฟุตได้สบาย และมีมุมดูทีวีที่กว้าง ห้องแบ่งเป็นสัดเป็นส่วน ด้านหลังทีวีจะเป็นมุม walk-in closet ที่อยู่ติดกับห้องน้ำภายในห้องนอน มาพร้อมกับสุขภัณฑ์หน้าตาแบบนี้ เรียกได้ว่าเป็นห้องนอนที่มีฟังก์ชันครบทุกอย่างเลยครับ ห้องนอนอีก สอง ห้องก็สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้ตามชอบ เช่นทำเป็นห้องทำงานหรือทำเป็นห้องนอนอีกห้องนึงก็ทำได้ง่ายๆพื้นที่เขาลงตัวจัดวางได้ทั้งเตียงโต๊ะเครื่องแป้งและตู้เสื้อผ้าแบบนี้เลยครับ
หรือจะ เพราะ
ใครที่กำลังหาทาวน์โฮมคุ้มๆ ราคาดีๆ แถมฟังก์ชันครบ แนะนำที่นี่เลย โครงการบ้านพิศาลเลียบวงแหวนพุทธบูชา สามสิบหก ทำเลติดถนนใหญ่พร้อมระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใกล้โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรี ห้างเซ็นทรัลพระรามสอง โฮมโปรบิ๊กซีโลตัส โอ้โห สะดวกมากๆ รีบมาจองกันเลยนะครับ